สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมไฮโลไทยสตอรี่นะครับ วันนี้อยู่กับนักค่าย goodbet เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะท่านผู้ชม อ่ะเปิดตัวแรกไปที่ต่ำก่อนละกันนะจุดละสามร้อยครับมา อ่ะมาครับเปิดตัวแรกนะ มีหนึ่ง หนึ่งสี่หก สิบเอ็ดไฮโลนะท่านผู้ชมโดนครับเปิดตัวแรก สามพันหกเลยนะโดน อ่ะขอย้ำต่ำอีกทีแล้วกันนะท่านผู้ชม มีกำไรนิดๆหน่อยๆนี่เพ่นเลยแล้วกันนะ อ่ะไม่อยากจะอยู่นานครับ เจ็ดพันครับอยู่ที่ต่ำนะ สามอะไรอ่ะ หนึ่งสามหกครับสวยงามท่านผู้ชมเปิดนี้ อ่ะเท่าไรครับ หมื่นสี่โอเค สวยงามนะแบบนี้ มีกำไรนะท่านผู้ชม เปิดนี้ไปที่สูงเลยแล้วกันนะมาครับ ขอกำไรนิดๆหน่อยๆพอนะท่านผู้ชม อ่ะมา สามห้าครับ สามห้าห้าสูงนะแต่เบิ้ล อ่ะรอดอยู่นะแบบนี้ เท่าไร เก้าพันโอเคท่านผู้ชม อ่ะได้อยู่นะแบบนี้ สำหรับใครที่ผ่านมาขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ อ่ะมาครับ สิบ เค อยู่ที่สูงนะเปิดนี้ สูงคูณสองนะ มีหนึ่ง หนึ่งสามห้าครับโดนท่านผู้ชมเละเลยนะแบบนี้ ไม่รอดนะ สิบ เค ครับโดน ไปไงต่อท่านผู้ชม ขอรีเบตอยู่ที่สูงแล้วกันนะมา ถ้าเปิดนี้บวกนี่อาจจะได้เพนเลยนะท่านผู้ชม จุดละสามร้อยแบบนี้นะ มา สูงคูณสอง มีหกครับ สามหกหกเบิ้ลนะ อ่ะดูครับบวกเท่าไหร่ ยี่สิบสอง เค อ่ะขออีกเปิดแล้วกันนะมา ลงต่ำเลยแล้วกัน เปิดนี้นี่ถ้าบวก ก็เพ่นถ้าไม่บวกก็เพ่นนะท่านผู้ชม อ่ะยังไงก็จะเพ่นอยู่แล้วแหละมา มีกำไรนะ มา สี่อะไรอ่ะ สี่สี่สองต่ำนะ แต่ออกเบิ้ลนะท่านผู้ชม อ่ะโอเคนะกำไรเกือบ สี่สิบเค นะท่านผู้ชม ขอเพนเลยแล้วกันนะแบบนี้ สำหรับใครที่ผ่านมาขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ